เป่ากีฬาสัตว์เป่ากีฬาสัตว์กาแจกันกาแจกันตะลุน้ำมันออกมาหมดตะลุน้ำมันออกมาหมด มันท่าหัวมันท่า ลาสัตว์กาแจกันกาแจกันตะลุน้ำมันออกมาหมดตะลุน้ำมันออกมาหมด มันท่าหัวมันท่าหัว แบบี้ดอแบบบี้ดอแบบบี้แม่ล่างเป็นซุปเปอร์แมนแม่ล่างเป็นซุปเปอร์แมนแล้วบินสลาเดินลมสลาเดินลม ยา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 เอวเธอหายไปเดินทางเดิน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 เอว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  ห้าบาท ถ้าใครแพ้ให้ยืนขึ้น ใครแพ้ให้ยืนขึ้น โอกระยางโอกระยางมันยังคัดไหลอยู่กลางทุ่งนาตรงไหนก็หายงูมาตรงไหนก็หายงูแล้วมันก็ป้าป้าป้าแล้วมันก็ป้าป้าป้าแล้วมันก็ป้าป้าป้าแล้วมันก็ป้าป้าแล้วมันก็ป้าป้าป้าแล้วมันก็ป้าป้า
จะไปหาเล่นกับใครวะเด้อ
เฮียแม่งจุกกู
ปล่อยปล่อยปล่อย
มาชิกา ซูรุมาชิกาซูรุมาชิกา อินเดียสกรี ยูตาฟริกา อินกอนยามา กอนยามาอินบู อินกอนยามากอนยามาอินบู อาเว อาเวอินบู อาเว อาเวอินบู เอกดินนาดินนาดินนาเอกดินนาเนอุกัมปะเอกดินนาดินนาดินเอกดินนาเนอุกัมปะอุกัมปะ ซาลินาบูนี อุกัมปะ ซาลินาบู ไฟก็สว่างขึ้น ความรักอยู่ต่ำความรักอยู่รอบๆความรักอยู่ที่ใจ สวัสดี สารรักเธอ สวัสดีสารรักเธอเปลี่ยนคู่ต่อไปนี้ฟังให้ดีๆเอาคนที่ใส่เสื้อสีเดียวกัน หาให้ได้หาให้ได้ ความรักอยู่สูงความรักอยู่ต่ำความรักอยู่รอบๆความรักอยู่ที่ใจ สวัสดี สารรักเธอ สวัสดีสารรักเธอ เปลี่ยนคู่เอาคนที่ใส่รองเท้าเหมือนกัน ความรักอยู่สูงความรักอยู่ต่ำความรักอยู่รอบๆความรักอยู่ที่ใจ สวัสดีสารรักเธอ สวัสดีสารรักเธอ เปลี่ยนคู่
วนมาวนมา วนต่อเร็วเร็วเดินเดิน เดิน ไม่เดินเกินสิบกิโลนะ เดินเดินวนไปวนไป วน
จะถูกไม่เสียบอ้าเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆไก่ย่างไก่ย่างไก่ย่างถูกเผามันจะถูกไม่เสียบมันจะถูกไม่เสียบ เสร็จแล้วค่ะ พรุ่งนี้ต่อ
ตาคนตาบอดข้ามถนน
ไม่ได้ อ่ะตาบอดได้หมายถึงอะไร โชคดี ตอบความหมายไม่ผ่านก็ไม่ผ่านนะ คนตาบอดอ่ะเขามอง
ไม่ครับ
เขาได้แว่นไปเขามีประโยชน์ไหม
มีครับกันตากันตา
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
มันจะมากระโดดทางขวา เราจับไม้เรื่องข้างเราปล่อยไม้
ให้เราจุฬาปะเนี่ย โอ้โหชาว อีดอกชาว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่ บันไดมันเหลี่ยมนะน่ะพี่พี่
เมื่อคืนเมื่อคืนมีอะไรบ้างเมื่อคืนเอาบอย โอ้ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
ลูกเสือของโรงเรียนชำป่างามวิทยาคม จงเจริญรุ่งเรืองตลอดไปไทย ไทย